เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ เป็นประธานพิธีการแถลงข่าวงานมหกรรมพุทธธรรมนำสื่อสร้างสันติสุข เมื่อวันจันทร์ที่ สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เมตตาเป็นประธานในพิธีการแถลงข่าว งานมหกรรมพุทธธรรมนำสื่อสร้างสันติสุข โดยมีพระสุธีวชิระปฏิภาณ รองประธานคณะกรรมการฝ่ายเผยแผ่วัดพระเชตุพน ดร.ธนกร ศรีสุขใส ผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ พร้อมทั้งผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม นายสิทธามูลหงษ์ ผู้ตรวจราชการ ผู้แทนสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ภาคีเครือข่าย สื่อมวลชน และพุทธศาสนิกชนร่วมพิธี ณ ศาลาการประเรียนวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร